มีแต่คนงามๆพี่น้องเอ้ย เอ๊บเอ๊บ อันนี้เป็นทางน้องนางพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังคุ้นเคี่ยวสุมพื้นสุมไผ่อยู่ อ่าโธ่ฮ้อนเนาะ ฮ้อนหลาย ระวังเหยียบมันอันนี้เด้อนี่เด้อ ระวังเหยียบล้วนไผ่คอมได้นี่ฮ้อนบ่สาวๆคือใส่เสื้อยาวแท้ มันจังได้ขาว <laughs> ผู้นี้เอา <laughs> เอาจนรุ่นลมยาดมเลยนี่เนาะ เหยียบล้วนไผ่นี่บ่ได้กินได้เลยนี่เนาะ อ่า สบายดีเด้อเบิดทุกคนเด้อ <laughs> ซอยกันคักก็ดีเนาะ ซอยสามัคคีกันดีๆพี่น้องเอ้ย โอ้
พ่อใหญ่บุญหรือ
เออ
อ่า
งัวจักโตพ่องัวจักโต
งัวตัวหนึ่งควายตัวหนึ่ง
โอ
เอ้ อ
เบิดบ้านเนาะ
เออเบิดบ้านวังคูนนั่นแหละละญาติพี่น้องบ้านใกล้หรือบ้านไกลก็แล้วแต่มี มีพี่น้องอะนะที่มีเท่าไรคนก็มารวมกัน
โดย อ่า มารวมกัน
เออรวมกันเบิด
กินมื้อแลงกินตอนค่ำจังหน่อยนี่บ่
สำคัญจะน้อยนี่แหละเดี๋ยวนี้แหละเริ่มแต่เดี๋ยวนี้แหละ
โอ
ลูกส้ตาว่าเคย
โดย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 
เคยและล้านเคย
<laughs>
ลูกเคย
ตัดผ้ามาทางพี่พี่น้องไอ้หวดเข้าตั้งคุมุกคุกมุก เนาะ อ่าเป็นภาพบรรยากาศแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ย อ่าการนึ่งข้าวเป่าไผ่ งานดองงานบุญเนาะ โธ่ อันนี้น้องบุญเพิ่นพี่น้องครับหน้าที่ อ่าเป่าไผ่ สบายดีน้องล่าเด้อ แน่นี่พี่น้องเอ้ย ฮึบ อ๋อนำวงกลางนำวงกลางแจ้งพี่น้องเอ้ยชาวบ้านบางคูนเด้อ เอ๊บเนาะอ๋อมีแต่คนงามๆพี่น้องเอ้ยเอ๊บเอ๊บนี่ทางอันเอ้ยสั่นเพิ่นทางนี้พี่น้องเอ้ยสบายดี <laughs> โอ้อ่าทางนี้พี่น้องเอ้ยนี่เป็นแก้วเคยเพิ่นเนาะกำลังอ่าซอยสิ้นทางนี้พี่น้องเอ้ยอ๋อโธ่เฮ็ดห่านไว้ไว้นี่เลยเนาะอันนี้เป็นทางน้องนางพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังขุนเขี้ยวสุมพื้นสุมไผ่อยู่อ่าโธ่ฮ้อนเนาะฮ้อนหลายโอ้ยระวังเหยียบมันอันนี้เด้อนี่เด้อระวังเหยียบล้วนไผ่คอมได้นี่ <laughs> อ่าม่วนม่วนม่วนมานี่โอ้โหแห้งว่าใจเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดีเอ้ยสลอยพี่น้องเอ้ยออกจากวงบ่จากรอบบ่ <laughs> โอ้ยสบายดีสบายดีเนาะโดยมาพ่อกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ย่างระวังอยู่นี่ย่านเหยียบอืมสบายดีเอ้ย
สบายดีเพื่อนแม่เลยนี่
ฮะ
เพื่อนแม่ก็เลยนี่
เพื่อนแม่เจ้าบ่นี่
โดยดอกน้องสาว
อ๋อน้องสาวเจ้าบ่อืมดีใจนำเด้อ
โดย
ม่วนบ่มื้อนี้ม่วนเนาะ
ม่วนดีใจแล้ว
ม่วนคักเออ <laughs> พี่พี่น้องไอ้มีแต่นางเอกมาเลยได้นี่เนาะเออบ่ฮ้อนบ่สาวๆคือใส่เสื้อยาวแท้
จะได้ข่าว
มันจังได้ขาว <laughs> ผู้นี้เอา เอาจนรุ่นลมยาดมเลยนี่เนาะ
เอาได้บ่ได้
ฮ้อนเนาะฮ้อนแฮงเนาะอันนี้ไปเฮ็ดผมมาแล้วบ่นี่
โดย
อ่าพี่น้องไงเนาะ งามเด้ <laughs> เออม่วนเนาะ ม่วนเนาะมื้อแรงมันว่าใส่สุดมานี่ อ๋อค่ำบ่ค่ำบ่
ประมาณสามสี่
อ๋อโดยโดยโดยตอนนี้ยังมาซอยเพิ่นก่อนเนาะซอยเวียกเนาะ
ขอบใจเนาะทางไทยเคยเฮาเนาะอาจจะดีไปให้กับเจ็บจะได้ขอบไปอย่างดีเด้อทางใหญ่เฮา ทางไทยเคยเนาะ เออให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะพี่น้องเนาะ
เข้านี่
เออให้ถึงนี้ก็โตไว้แต่ดีนั่นแล้วไปได้กินปืนนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือมาให้ได้แก่บริสุทธิ์พูดให้ว่าผ่านบ้าน
เหยียบรถไฟได้กินได้นี่เนาะ หอมเด้เข้าเนาะ งามเนาะ เข้างามเนาะ อ่าปรากฏการณ์ใหม่ยังบ่เคยพ้อเคยเห็นจักเทื่อได้พี่น้องเอ้ยแบบนี้เนาะ ครั้งแรกครั้งแรก ชนเผ่าลาวเทิงงานแต่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าฮ้อนฮ้อนฮ้อน ไปไปไปเบิ่งทางนั้นพี่น้อง อ่าเอาพาขึ้นมาเบิ่งเบิ่งซีนหมูไข่ก่อนทางนี้ อันนี้แก้วเคย <laughs> สบายดีเด้อเนาะอ๋อ ซอยจุเลย ซอยจุ
อ่าซอยจุ
โอ้ โอ้ยบ่กล้าเด้ โอ้บ่ เอาเลยตามสบายตามสบาย เอาเลยเอาเลย
ลานเด้อใหญ่บุญ
เออ งัวจักโตพ่องัวจักโต
งัวตัวหนึงควายตัวหนึง
โอ้เบิดบ้านเนาะ
เออเบิดบ้านวังคูนนั่นแหละละญาติพี่น้องบ้านใกล้หรือบ้านไกลก็แล้วแต่มีพี่น้องอะนะที่มีเท่าไรคนก็มารวมกัน
มารวมกัน
เออรวมกันเบิด
กินมื้อแลงกินตอนค่ำจังหน่อยนี่บ่
ค่ำจังน้อยนี่แหละเดี๋ยวนี้แหละเริ่มแต่เดี๋ยวนี้แหละ
โอ้
ถ้าว่า
โดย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 
เคยล้านเคย ลูกเคยกบเคยลาเคยกลางเคยไป ก็มารวมกันลาวผู้ไทยเรา
อ๋อ เออเพราะว่าเคยนี่ผู้ผู้ไทยบ่
เราเทิงกะยา ผู้ไทยบ่เราเทิงคือกัน
ลาวเทิงคือกันเออ
อืม อยู่บ้านเราวิ่งเราวิ่งเราวิ่งบ่ บ้านเราวิ่ง
บ้านละวิ่ง
ว่า
อืม
เราเทิงคือกันนี่แหล้ว
โดยโดยเอาเอาเอาเชิญเชิญ
อ่า
เอ่อตามสบายตามสบายเด้อ
ผู้ใหญ่บุญแล้วก็ยังล่ะพี่ยัง
<laughs>
พี่เยา มาเด้อ
เออ มาเด้อ
ขอให้บุญคุณ
เอ้ย
และก็บารมีสุขอยู่ลูกหลานในบ้านวังคุณ
โดย โดย
เป่าเราเทิงนี่แล้วทุกอย่าง
เจ้า
ดินเช็ดให้เห็นหน้าก็บ่มี
<laughs> เอาเอาเอาตามสบายลูกเอาเอาเอา
ขอให้ผู้ใหญ่แล้ว
<laughs>
ย้อนแล้วบ่มี
<laughs> ม่วนบ่เมื่อกี้นี่คือบ่อุ้มลูกโลด
เอาลูกให้ให้ป้าเอา
อ๋อ
ให้ไอ้ลุงให้บ่าวผู้เห็นร้านห้องร้านเนี่ยเด้อ
โดยเดี๋ยวสิผูกแขนเพิ่นหรอก
โดย
เอื้อยอันเป็นน้องเจ้าบ่
เป็นหลาน
ดาน
โดยลูกอ้ายอาจจะบอกว่านี่เขาลงเลย
<laughs> โดยได้ได้เนาะยินดียินดี
กินข้าวเลยเด้อ
โดยโดยโดย
สี่คนมาห้าคนบ่าว
เอ่อทีมงานพวกเฮาสี่คน
สี่คนบ่
เพิ่นสิเอาซีนให้บ่
เอาถามกันเด้อ
บ่บ่ให้ก็ย่าบ่เป็นหยัง <laughs>
เอาขยะ เอาไว้เจ้ากินโลด
เอ่อเพิ่นสิเอาซีนให้พี่น้องเอ้ยเนาะน้ำใจ
สิน้ำใจเพิ่นว่าเนาะ
เอ่อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮามาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆ <laughs> ตักข้าวใส่หวดทางนี้พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อเบิดทุกคนเด้อ <laughs> ซอยกันคักดีเนาะ ซอยสามัคคีกันดีๆพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาใส่กระถางอันนี้เลยเนาะ มาใส่กระถางใหญ่เลย <laughs> ใส่สาวสุกบ่มาบ่ เอาน้องเอ
ตอนเว้นให้แม่ลิ้นก่อนแม่ช่วยเรียกเขา
อ บ่ กลางคืนยังดิ้นเนาะ
กลางคืนจะให้ลูกสาวลิ้นแม่อยู่เหือน
โอ้ <laughs> งาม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 สาพี่น้องเอ้ยเอาคักแล้วคักแล้วเนาะ โอ้ปรากฏการณ์แรกพี่น้องเอ้ยหากก็เห็นเนาะบ่เคยเห็นจักเทื่อ วิธีการ กินดอง บ้านบางคูนพี่น้องเอ้ย เออ โอ้โอ้โอ้ ถอยหลังไปก็ย่านพี่น้องเอ้ย ย่านนั้นว่า เหยียบ ล้นพื้นปวดเข่าพ้นคอมนี่โอ้ยเนาะ แล้วซาดแล้วข่อยมื้อนี้ <laughs> อ่าเอามาเบิ่งทางนี้บัดที่นี่พี่น้องไอ้ทางหลังบ้านเนาะอันนี้เพิ่นมาแจกหรือว่ามาขายเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อเนาะอันนี้ขอโทษเด้อเอามามาแจกบ่คือมาขายนี่
มาขาย
มาขาย
แม่น
มาขาย
ยังบ่ทันหมดเลยขายปีกเป็ดแล้วก็ข้าวปุ้น
โอ้โธ่ มันก็สิขายได้อยู่บ่เพิ่นมากินพี่ได้มื้อนี้เนาะ
ขายอยู่เดี๋ยวนี้ยังบ่ได้ขายเลย
บ่ <laughs> โอ้แบบอยู่พี่สิเป็นแบบนี้เนาะ ขายในงานดองเนาะ โอ้ถ้าบ้านบ่าวจันนี่ เอามาเป็นซี่นี่กินพี่ได้แบบนี้ <laughs> เนาะโอ้ขายยังบ่หมดอยู่ อืมโดยข้าวปุ้นข้าวปาดเนาะอ่าโถูกพี่น้องเอ้ยถุงเท่าไหร่นี่
ของสิบพัน
โอ้เดี๋ยวซื้อซอยเด้อ
โดย
ซื้อซอยสองถุงเด้อ นะพี่น้องก็ซอยกันซอยกันเนาะ <laughs> อ้าวโอเค ซื้อซอยเด้อโดยขอบใจหลายๆเนาะ ขายดีๆเด้อขายมันเด้อ มีมีอย่างแน่อาหารเจ้า
มีตำบักหุ่งไง
ตำบักหุ่ง แล้วก็
ปิ้งปีกเป็ด
ปิ้งปีกเป็ด ขายฮอดไสนี่คำพุ่นบ่
ฮอดดึกคนทำหมดพุ่นแหละ
โอ้บ้านนี้บ่เจ้ากะ
อยู่อยู่นอกบ้านพนโมงเด้
อ๋อโดยโดยโดยเอาเดี๋ยวมื้อแลงสิมาอุดหนุนซอยเด้อ <laughs> ขอบใจหลายๆ มาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยพี่ ทางนี้ กำลัง
ตำอยู่
กำลังกินตำตำเองกินเอง โอ้ <laughs> เออตำเองกินเองพี่น้องมีมีอย่างแน่ฮะเจ้า
มีข้าวปุ้นแล้วก็ตำ
มีตำบักหุ่ง อ้าวโอ้ มีลูกชิ้นเนาะ มียาสูบพี่น้องของเพิ่น <laughs> อันนี้อันเท่าไหร่
ถุงสิบพัน
ถุงสิบพัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนับมึงอยู่ฮะ เจ็ดเจ็ดสิบ เอามาเดี๋ยวค่อยซื้อซอยเจ้าเด้อ <laughs> อ้าวพี่น้องเอ้ย เอ้า อ่าโชคหมานโชคหมาน มามาจากคน
ยังก็
มาจากคน
คนเดียว
คนเดียว ขี่รถไถมาเองเลยบ่
บ่
<laughs> เออ พี่น้องเอ้ย อ้าวขอบใจเด้อ โอ้สบายดี โอ้ย ไปอุดหนุนเพิ่นเมื่อกี้นี่อุดหนุนอุดหนุน
ค่อยนะแต่เช้าไปเลาะซื้อน้ำก้อน
โอ้ยพูดทางหลังบ้านผมนึกคิดว่าเพิ่นมาแจก
เอาละ
<laughs>
อ่า
โดย
เพิ่นเพิ่นว่าอยากให้กินข้าวอยู่ได้เลย
แม่นบ่
อ่าเพิ่นว่าอยากให้กินข้าวนำกัน
อ๋อโดยสักน้อยก่อนเนาะ
อ่าคอยก็ว่า ไผแน่เบาลี่มาบ่เบาลี่
บ่มาแต่บ่าวยาว
เอายาว
บ่าวยาวแล้วก็บ่าวอ่าบ่าวบุญวัดป่ามาสี่คนรอบนี้
มาสี่คน
โดยอีกมื้ออื่นบ่ฮื้อตามมา <laughs> โดยสบายดีเด้อเนาะ
อ่ะจะทาเบิ่งดองม่วนได้ข้อยก็ข้อยก็บ่เคยเห็นได้
เนาะหาก็เคยเห็นครั้งแรก
จะเบิ่งเบิ่งเขาเจ้าหนึ่งเข่านี่พี่น้องหนึ่งเข่าก็ยังต่างเห็นบ่
พี่น้องเอ้ย แม่น <laughs> ย่าน
ประเพณี
ย่านได้เหยียบอันล้วนโค่นพื้น
ไปเหยียบบ่ได้ความแท้
เนาะม่วนม่วนม่วนเต้นหอบต้นกล้วยพี่น้องเอ้ย
บ้านเฮาบ่ค่อยมีเลยแบบนี้
<laughs> แม่นบ่ค่อยมีพี่น้องเอาอันนี้ให้ยายให้เพิ่นก่อน
โดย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 
โดยไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่าสาวๆเอาอันนี้แจกปันกันกินเด้อโดยปันกันกิน <laughs> โดยอ่าสู้ๆสู้ๆ <laughs> ม่วนเนาะหลากหลายพี่น้องเอ้ยเออป้าเป็นนี่ใดเมื่อยเนาะทั้งเมื่อยแล้วก็ม่วนเนาะ
โดย
<laughs> เออแต่ว่าค่ำสักน้อยพุ่นเนาะเพิ่นผูกแขนเนาะ
โดยประมาณสักหกเจ็ดโมงค่ะ
อืม
หกเจ็ดโมงตอนแรก
โดยใส่ชุดใหม่ให้เบิ่งนี่เด้อเออได้ชุดงามเนาะ <laughs> เออไปเฮ็ดผมก็งามอีกบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอาถ้ารอเบิ่งนำกันเนาะว่าน้องนางเพิ่นใส่ชุดเจ้าสาวแล้วสิสวยสิงามส่ำใดเนาะ <laughs> เออโดยพี่น้องเอ้ยเอาขั้นตอนนี้ซอยเพิ่นก่อนเนาะเดี๋ยวจะเมื่อหาอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเครื่องเนาะเอาโอเคซะพี่น้องเอ้ยเนาะให้น้องเพิ่นไปซอยเวียกซอยงานซะก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะโดยไปสบายดี <laughs> โดยเอาเนาะก็โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ว่าจันก็มาถ่ายทำบรรยากาศงานแต่งดองเนาะข้าวไหม้ปลามันพี่น้องเอ้ยของทางชาวบ้านบ้านบางคูนเด้อเนาะโอ้ทางนี้เพิ่นก็ถือว่าร่วมแฮงร่วมใจฮักใคร่สามัคคีกันดีพี่น้องเอ้ยซอยกันตักข้าวตักน้ำเนาะล้มงัวล้มควายอ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอยซีนซอยไข่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ลำบนเต้นลำวงกลางแจ้งเนาะ โธ่ม่วนคักขนาดเด้พี่น้องเอ้ยอันนี้เนาะเอาโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะจักสิผ่านบ่ผ่านอ่าถ้าติดลิขสุขสิทธิ์อย่างใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาอยากให้พี่ให้น้องเบิ่งชมวิธีการงานแต่งอ่าชนเผ่าลาวเทิงพี่น้องเอ้ยเนาะเอาก็ฝากพี่ฝากน้องนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวจันกะสิขอจบคลิปนี้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าเด้อคลิปนี้บ่าวจันล่ำลาก่อนพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันใหม่เนาะไปเตรียมเบิ่งเตรียมส้มอีกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนค่ำๆสิพบพ้ออย่างแน่เนาะเอ่อชาวบ้านเพิ่นสิแต่งชุดแบบใดใส่ชุดงามบ่หรือว่าจังใดเนาะเบิ่งส้มนำกันอีกพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่าวจันล่ำลาก่อนคลิปนี้พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนสบายดีพี่น้องเด้อ <laughs>